รับขวัญน้อง สามสี่หนึ่ง
โอ้ ละนะ น้องเอ๋ย โอ้เจ้าน้องเอ๋ยพี่นี้ขอชื่นเชยจะมีเลยแรมไกล
จะรักเจ้า ดังดวงใจ มิคลายนายนา
ลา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  ลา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 
พี่จะรักขวัญเจ้า
เอามาเป็นขวัญจิต
จะรักดังชีวิต
ใจคิดกรุณา
ลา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  ขอจงหายโศก
พ้นภัยหายโรค
ให้มีโชคนะน้องยา พี่จะเอา ได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ ลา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  พันมัด ผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า ลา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  เหมือนดัง ใจพี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้ ใจผูกพัน
โอ้ ละนะ น้องเอ๋ย
ลา ลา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  ลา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 
โอ้เจ้าน้องเอ๋ยพี่นี้ขอชื่นเชยจะมิเลยแรมไกล
จะรักเจ้า ดังดวงใจ มีใครนายนา ลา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  พี่จะรักขวัญเจ้า
เอามาเป็นขวัญจิต
จะรักดังชีวิต
ใจคิดการุณา
ลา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  ขอจงหายโศก
พ้นภัยหายโรค
ให้มีโชคนะน้องยา พี่จะเอา ได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ ลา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  พันมัด ผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า ลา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  เหมือนดัง ใจพี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้ ใจผูกพัน
โอ้ นะ น้องเอ๋ย
ลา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 
ดอกไม้สีขาว สามสี่หนึ่ง
ดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้จะบา
ดอกไม้จะบา
น บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ
สีขาว
สีขาว
หนุ่มสาวจะไฟ
หนุ่มสาวจะไฟ
แนวแน่แก้ไข จุดไฟสถาน
เรียนรู้
เรียนรู้
ต่อสู้มายา
ต่อสู้มายา
ก้ ไปข้างหน้าเข้าหามวลชน
ชีวิต
ชีวิต
อุทิศยอมตน
อุทิศยอมตน
ฝ่าความสับสนเพื่อผลประชา
ดอกไม้บานให้คุณค่าจงบานช้าๆแต่ว่ายังยืนที่นี่และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่นยื่นให้มวลชนดอกไม้ดอกไม้จะบาน
ดอกไม้จะบาน
บริสุทธิ์กล้าหาญจะบานในใจ
สีขาว
สีขาว
หนุ่มสาวจะไฟ
หนุ่มสาวจะไฟ
แนวแน่แก้ไขจุดไฟศรัทธา
เรียนรู้
เรียนรู้
ต่อสู้มาอย่าง
ต่อสู้มาอย่าง
ก้าวไปข้างหน้าเข้าหามวลชน
ชีวิต
ชีวิต
อุทิศยอมตน
อุทิศยอมตน
ฝ่าความสับสนเพื่อผลประชา
ดอกไม้บานให้คุณค่าจงบานช้าๆแต่ว่ายังยืนที่นี่และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่นยื่นให้มวลชนดอกไม้สดชื่นยื่นให้มวลชน
เลือดศิลป์เดียวกันสามสี่หนึ่ง
จากพ่อแม่มาสู่มหาวิทยาลัยอุดรธานีถิ่นที่แสนไกลมันหนาวหัวใจที่ไกลบ้านมาบ่มีใครคอยเบิ่งแยงฮักแพงพูดจาเรียนรู้วิชา เด็กมหาลัย อยู่มาวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าชื่อว่ารุ่นพี่เหมารถสองแถวออกเงินที่มีมาทำหน้าที่ต้อนรับรุ่นน้อง หนึ่งเดือนจากนี้พวกเรา ต้องรักใครปรองดองเปลี่ยนนิสัยที่ไม่น่ามองให้เป็นคนใหม่ จะด่าจะว่าพวกเราก็ยังรักพี่ รุ่นน้องรุ่นนี้ รักพี่หมดทั้งหัวใจ เลือดสิ่งเดียวกัน ผูกพันชิดใกล้ ถึงจะอย่างไร พวกเราก็พี่น้องกัน จะด่าจะว่าพวกเราก็ยังรักพี่ รุ่นน้องรุ่นนี้ รักพี่หมดทั้งหัวใจ เลือดสิ่งเดียวกัน ผูกพันชิดใกล้ ถึงจะอย่างไร พวกเราก็พี่น้องกัน ถึงจะอย่างไร พวกเรา ก็ยังรักพี่
อ่าให้น้องๆทุกคนหันหน้าเข้าในหลวงนะครับ พิธีแก้วเข้ามา เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะครับ อย่าเพิ่งรีบถ่ายนะ อ่าน้องๆทุกคนหันหน้ามาครับ ลืมตาได้ค่ะ เออ ลืมตา อาจารย์และตาก่อนนะครับ อ่า มาถูกกันหรือเปล่าโอ้ยชื่อน้องรหัสเลยได้มาหมดเลย
โอ้โอ้โอ้นี่ป้ายน้องรหัสนะครับ
ของน้องไม่ใช่นะครับ
นี่ป้ายน้องรหัสนะครับ สวยครับ
ป้ายพี่โคตรสวยเลยครับ
โคตรเท่ หนึ่งสอง อ่า